ทุเรียนหมอนทองขายถูกกันแล้วค่ะ
หลายหลายพี่น้อง องุ่น บวบงู ป้าแสงเจ้าบ่บวบงูอยู่บ่ ไปใส่ป้าแสง
อันนี้มันเบิดแล้ว
โอ้ มกหวกมกหวก
จ้า
ป้าแสงเจ้าไปมกบ่นี่ นี่แหม เอาบ่
50 บาท
บ่จังได เอาบ่กินหวกบ่ นี่ได้เห็ดเพาะ
สองราคาจ้ะอันนี้จะอ่อน
เห็ดเพาะพี่น้องเห็ดเพาะ
จ้ะ
ขีดละ30 บาท
จ้ามี20 30จ้ะ อันอ่อนอันหลายก็
อันนี้อ่อนๆ
จ้าอันนี้อ่อน
อันนี้ใหม่ๆอยู่
หอมพร้อม อันนี้จะมีอ่อนปนแก่
ขีดละ 30 โลละ 300เหรอ
จ้า จะขาวหลาย อันนี้ต้มจืดนะคะ
เอาเห็ด เอาเห็ด
อันนี้รุ่นนี้ผู้เฒ่ากินได้บ่ทันได้แก่ จ้ะ
แม่น่ะแม่
พวกนี้จะใส่ขาวหลาย 80% เลยเพราะมันเป็นเห็ดป่าใหม่
ลงแน่ล่ะเป็น
ฮะ
หอมพร้อม
ลงแน่
อันนี้เป็น50 50มีอ่อนมีแก่ค่ะมันมาคนละป่า
เอานี่ เอาเห็ดเนาะเอาพอ2 โล
อ่อนหอมพร้อม รับประกันเลยความกรอบ
มันง่าย มามันดอกไม้มันจะไข่
เห็ดพี่น้องจ๋าอันนี้เห็ด
อันนี้มัน
อันนี้เห็ดหยังก่อนนี่
เห็ดเพิงขมจ้ะ
เห็ดเพิงขมเห็ดขมเห็ดขมพี่น้อง
เอา2 โล
เอา2 โล อ่อนๆเด้ผู้เฒ่ากินบ่ได้เด้
อ่อนจ้ะนี่รับประกันเลยเพราะมันเป็นเห็ดป่าใหม่ หอมพร้อม เห็ดมันมาคนละหมู่
เห็ดนั้นมาเราคนละหมอง บ่กินก็เอาไปกรุงเทพแล้วเนาะ ก็ไปแกงกิน มันมีแต่เห็ดเพาะบ่แม่
กบน้ำ
<laughs>
น้ำแต่น้ำ
ไม่พอไหวนี่
ฮะ
ไม่พอฝ่ายว่าไม่หรอกว่า
บ่มี
ไม่พอหนังไม่พอหนังคือไปเสียแข็ง
อันนั้นไม่แข็งบ่ป้า
อันนี้มีอ่อนแก่สลับจ้ะ
อ่ะแอลแก่สลับกัน
เนี่ยจะอ่อน 80%
อันนี้มาใหม่ๆเนาะ
แม่นค่ะ
อันสิมาหมู่บ้านหรือจังได
มาคนละหม่องนะคะ
มาคนละหม่อง
อันนี้เห็ดหมูอันนี้เห็ดลาว
อ๋อ
จ้ะ อันนี้เห็ดไทย
อ่อนๆอ่อนๆ
ค่ะ เลือกเลยจ้า
เห็ดขมบ่เจ้าบ่เห็ดขม
พี่แสง
ป้าแสงกินบ่ ฮะ คันสิซื้อให้กินก็เอาไปกินเอาแบบใด
อันต้มจืดเลยเด้พี่
ว่าแม่เอาแม่
อันนี้ต้มจืดแล้วบ่
แม่นค่ะ
ต้มแล้วเอาบ่
มันจืดแล้วได้ป่ะ
เอาแม่เอาถุงใหญ่ๆนะเอาถุงใหญ่เท่าไหร่นะถุงใหญ่เท่าไหร่
ร้อยเดียวค่ะ
เอาถุงใหญ่ก็ได้พ่อ
เอานี่ถุงนึง
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไป มาเบิ่งอาหารบ้านเฮาพี่น้องอาหารป่า เห็ดขม อาหารป่า เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะเห็ดเผาะ บักฮุง แม่กินบ่เห็ดอันนี้
เห็ดเผิ่งบ่
บ่
แม่เห็ดเผิ่งเห็ด
เห็ดหน้าแดงหน้าดำเห็ดหนังว่ะเอาบ่ นี่เห็ดนี่
ไปเลือก
เฮ้ เห็ดละโงก แม่นบ่นั่นนะ
แม่เฮ็ดละโงกโล500ค่ะ
เคยเห็นเห็ด
แล้วแต่จะเอาลูก
เอากินบ่เห็ดนี่
บ่ต้องเอา
บ่เจ๊ยังบ่จ้า
โอ้ยไข่ป่า
จ้าไข่ป่า
ข้าปลาหยังก็มาตัวใหญ่แท้ปลาสวาย
แซ่บไปแกงต้มต้มยำเป็นไปมกได้เบิด
กุ้งเต้น
ไข่ป่าเฮ็ดได้สารพัด
งองงัว
จ้ามีไก่บ้านก็มีจ้า
ไปบ้าน อาหารบ้านเฮาพี่น้องจ๋ามาเบิ่งเห็ด ตลาดทุ่งนาทอง เอาบ่เห็ดเฟียง
ลูกชิ้นค่ะ
เอาบ่เห็ดเฟียง
บ่แล้ว
แม่เห็ดเฟียงกินบ่ อยากเอาเห็ดหยัง เห็ดปวก
100แม่
เห็ดปวกเท่าไหร่อ่ะ
100จ้า ก็ร้อย
กล่องละ100ก็จานละ100บ่
จ้า
อืม อยากอยู่เด้อ
ที่นี่ก็กินดี กูก็กินเนี้ย
กูยำบ่ได้ก็สิบ่กินเห็ด
อุ้ยเดี๋ยวเด้อ ไปหาอีรัดกันนะ ไปหาอีรัด
นี่คืออะไร
ตลาดนะบุกตลาดพี่น้องจ๋า อันนี้เป็นส้นผลไม้เนาะ ส้นป่า เอาเจ้าก็บ่ถือเอาให้ป้าแสงถือมันเมื่อยเด้อนั่นน่ะ
เห็นเหรอ
เออ ปลาร้าปลาร้า ของอร่อยกาฬสินธุ์พี่น้อง เขียดแห้งพี่น้องจ๋าเขียดแห้ง ป้า ป้าป้าแม่กินเขียดบ่ ป้าแสงกินเขียดบ่ บ่ถามว่ากินเขียดบ่สนดอกคนกินเขียดบ่มกฮวก กบก็บ่กินแล้วนะอีแม่ก็ดี
ใช่
เห็ด ปลาแดกบองจะเปล่ามันก็ต้องกระปุกใหญ่เด้
ใหญ่ใส่ ลูกใหญ่
ปุกใหญ่ให้ลูกเนาะปุกใหญ่ๆไปซื้อกระปุกใหญ่ให้ลูก